ช่วงนี้นะคะอยู่กับทีวีเยอะมากเลยค่ะ ทั้งดูซีรีส์แล้วก็เล่นเกมใน PS5 ด้วย แต่ตั้งแต่มาเจอนี่เลย Sony BRAVIA XR X เก้า ศูนย์ J เครื่องนี้ จะบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนโลกการดูทีวีอุ้มอีกครั้งเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของราคา เพราะว่าทาง Sony เองนะคะ มีการปรับนะคะ ราคาในซีรีส์เดียวกันจากปีที่แล้วเนี่ยลงมาเป็นหมื่นเลย แล้วการใช้งานจริงของมันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้อุ้มพาไปเล่าให้ฟังกันเลย ความเทพแรกที่อยากจะพูดถึงนะคะ เป็นเรื่องของชิปเซตนั่นเองค่ะ ตัว Sony BRAVIA XR X เก้า ศูนย์ J ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดของทาง Sony ชื่อว่า XR Cognitive Processor ชิปเซตตัวนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ขอบเขตการแสดงผลนะคะ ทั้งภาพแล้วก็เสียงของทีวีเครื่องนี้ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วถ้ายิ่งคุณนะคะเป็นแฟน PS5 แบบอุ้ม จะบอกว่าทีวีเครื่องนี้คือตัวท็อปที่คุณต้องการเลยแหละ
เพราะว่าคุณสามารถใช้งานนะคะ เอามาแสดงผลเกมเนี่ยเป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ fps ได้ อาจจะเป็นไงเดี๋ยวอุ้มเอามาเล่นเกมให้ดูกันเลย
นี่ดูอันนี้เป็นพลังนะคะของตัว XR Cognitive Processor จริงๆค่ะทำไมมันถึงแตกต่างกับชาวบ้านเขา เป็นเพราะว่านี่เลยค่ะ มันจะคิดนะคะเหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้น มันคิดเหมือนมนุษย์คืออะไรค่ะ เราอยากเห็นแบบไหนนะคะ หรือว่าเราอยากได้ยินแบบไหน มันก็จะแสดงผลออกมาแบบนั้น อยากอุ้มเอามาเล่นนะคะ Spider-Man แบบนี้ อุ้มก็อยากจะเห็นการเคลื่อนไหวของ Spidey นะคะ ที่มีความสวยงาม และคุณดูหิมะที่อยู่รอบๆสิ มีความละเอียดนะคะ แล้วก็ดูคมชัดเนี่ย เหมือนอุ้มเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็พอเล่นนะคะ เล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราอินเหมือนเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆค่ะ
Ignore everything else! Come on, find those shipping routes! Hey, you at the plaza? You're right. It's a break-in.
สิ่งที่ตัว X เก้า ศูนย์ J เครื่องนี้นะคะ จะคิดแทนเรามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเป็นเรื่องของสีสันนะคะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยี XR Triluminos Pro ค่ะ จะมีการ boost up เรื่องของ Color ขึ้นมา เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าการแสดงผลผ่านหน้าจอนี้ให้สีสันที่สวยงามจริงๆ แล้วยังมีเรื่องของ Contrast นะคะ รวมทั้งเรื่องของความคมชัดมันมาพร้อมกับเทคโนโลยี XR โฟร์ เค Upscaling พวกคลิปต่างๆนะคะ ที่ไม่ถึงระดับ โฟร์ เค ที่เป็น Full เอช ดี อะไรแบบนี้ เวลามาดูบนหน้าจอ X เก้า ศูนย์ J เครื่องนี้ค่ะ คุณก็จะเห็นความคมชัดใกล้เคียงกับระดับ โฟร์ เค เลย แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ บางฉากแอคชั่นพวกนี้ค่ะ ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าเราไปดูบางเครื่องนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเบลอไม่คมชัด แต่ว่าเครื่องนี้ยังคมชัดอยู่นั่นเอง ตัวชิป XR Cognitive นะคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยวิเคราะห์ในแต่ละซีนเลยนะ แล้วก็แสดงผลออกมานะคะ ในสิ่งที่เราอยากเห็น skin tone ของตัวละครนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น และรายละเอียดของภาพนะคะ ก็เห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นอีกด้วย รวมทั้งเรื่องของเสียงค่ะ ชิปเทพตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ เอ็กซ์ อาร์ Surround ค่ะ เป็นการสร้างเสียงนะคะ ที่เป็น ทรี ดี Surround Sound ค่ะ และความเจ๋งมากกว่านั้นนะคะ มันมีในเรื่องของ Sound Position อย่างอุ้มดู Spidey แบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าเสียงนะคะ มันออกมาจากทิศทางที่ Spidey อยู่จริงๆค่ะ และความเจ๋งนี้นะคะ ก็เลยทำให้อุ้มเนี่ยรู้สึกว่าอินกับการรับชมเนี่ยมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาอยู่ในตัว X เก้าศูนย์ เจ ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Google ที วี นั่นเอง ก่อนหน้านี้นะคะ เราอาจจะเคยเห็น Android ที วี มามากมายแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ มันเป็น Google ที วี ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยให้เราเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มีการแสดงผลที่ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคลิปต่างๆเนี่ยที่เราเนี่ยดูค้างไว้มันก็จะมาเปิดให้เราเนี่ยดูต่อที่หน้าแรกแบบนี้เลยค่ะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ สามารถลงได้เนี่ยผ่านตัว Play Store นะคะ เหมือนกับ Android ที วี เครื่องอื่น และก็เราสามารถที่จะโหลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Viu Viu สามารถดูได้ด้วยนะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นพวก iQIYI อะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถจะดูได้หมดเลยทุกแอปพลิเคชันแบบนี้ แล้วก็รองรับนะคะ นี่เลย Apple ที วี นี่มีทั้ง Apple ที วี แล้วก็รองรับการใช้งานนะคะ Apple AirPlay รวมทั้ง Apple HomeKit ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ มันยังรองรับเนี่ย Google Assistant แบบเต็มระบบอีกด้วย คุณสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะคะ หรือว่าจะถามคำถามอะไรเขาก็ได้ค่ะ เขาจะสามารถทำตามที่เราต้องการหรือว่าที่เราสั่งไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวอุ้มลองให้ดูนะคะ อยากดูคลิปวอลเลย์บอลจังเลย อ่า นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะเปิดวอลเลย์บอลมาให้นะคะ ในแอป YouTube เปิด Netflix หน่อย สั่งการได้ง่ายมาก เปิดได้ด้วยนะคะ สั่งให้ไปเปิดนู่นนี่นั่นได้ เร่งเสียง
เค
อ่า เร่งเสียงให้เราได้เลยทันทีแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้ฝนจะตกไหม ก็จะแสดงผลนะคะ เป็น weather ให้เราเลยนะคะ แบบนี้ และตัว Sony BRAVIA XR X เก้าศูนย์ J ที่อุ้มมามารีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น หกสิบห้า นิ้วค่ะอ๋อจริงๆเนี่ยอุ้มถือว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยสวยงามมากๆนะคะ ขอบบางสุดๆไปเลย คุณจะไปวางนะคะ ในห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องทำงานก็ถือว่าเหมาะมากๆ ที่สำคัญค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอ Full Array แอล อี ดี มีให้เลือกทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ ไซส์แรกคือ หกสิบห้า นิ้วตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ยังมีรุ่น ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตัวใหญ่สุดค่ะ เจ็ดสิบห้า นิ้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้คุณได้ประกันนะคะ สาม ปีอีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ Sony Store Sony Center หรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่าย Sony ทั่วประเทศ แล้วยังมีช่องทางออนไลน์ เดี๋ยวอุ้มใส่ไว้ใน description ด้านล่าง สำหรับอุ้มเองอุ้มคิดว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มสุดๆไปเลย โดยเฉพาะคนที่เล่น PlayStation ไฟว์ นะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส โฟร์ เค เนี่ยมันคือที่สุดจริงๆของการเล่นเกม
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจค่ะก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้ว และอุ้มเชียร์จริงๆสำหรับตัวนี้ค่ะ วันนี้อุ้มไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ